ไอเหี้ยมงมึงรีบรีบเปิดได้ไหม
กูไม่รีบเปิดครับเปิดที่อะไรกูไม่รีบเปิดด้วยถ้ามึงยิ่งเร่งกูก็ยิ่งช้าแค่นั้นแหละ ได้ครับผมเดี๋ยวผมรีบเปิดเลยแล้วกันเดี๋ยวผม login เลยครับเสี่ย
หุบปากแล้วก็เปิด
โอเคครับผมได้แล้ว ได้แล้วครับผมไม่ต้องไม่ต้องอะไรก็ได้ครับแบบเนี้ยคุยคุยกันง่ายหน่อยครับ <laughs> คุยอะไรแต่ ไอดีหลักและเซนจูรี่ขับบวกแปด ซี ซี บวกแปดเปิดเลยกูต้องกดเท่าไหร่เนี่ยสิบรอบใช่ไหมเท่ากับสองหมื่น สิบรอบครับผมสองหมื่น หกสิบห้าตั๋ว ทำรอบครับหกสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ดมา หกสิบเก้าวิเลขสวยนะหกสิบเก้าอ่ะฮะฮะห้าสิบเจ็ดไม่น่าพูดเลย หกสิบห้าโอเค ห้าสิบเก้าสองรอบแล้วนะห้าสิบเก้าหกสิบสองทำไมตั๋วมันดูน้อยๆกว่าเมื่อวานโอเคอันนี้คือครบสองหมื่นแล้วอุ้ยเจ็ดสิบหกรอบสุดท้ายมาเจ็ดสิบหกผมขอเลือกกันแตกร้อยสามดับเจ็ดสิบร้อยสี่หนึ่ง สองผมไม่เอาผมไม่เอา The Moment นะ ลุ้นไม่มันว่ะ The Moment อ่ะสี่ใบครับผม ไปแลกรางวัล เรียบร้อย ที เอ็ม หนึ่งตัวไม่ทันแล้วสัตว์มึงพิมพ์ช้าเงิน M ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดแสนหนึ่งน่าจะต้องมีเพิ่มอีก ล้านสี่ก็ก็ต้องเป็นสองล้านหนึ่งครับผมนี่ไงสองล้านหนึ่งแล้วอันนี้น่าจะเป็นการ์ดกำกับ เป๊ะเลยหมื่นละเจ็ดแสน ดับเจ็ดสิบบวกแปดมาขอตัวแบบมาดริดแล้วกัน อืมมาดริดมาดริดมามาดริดมา มาดริดกูจะไปทำคลิปปั่นๆโอ้โหมาดริดไอ้สัตว์ นี่ไงมาดริดใครวะนะ ไม่มีไฟเลยเหรอขนาดเลือกตามราคาแล้วนะ ไม่มีไฟเหรอวะเพื่อน โอเคไฟ แมงบอก ผู้ใด ฮะ แล้วแมงปัก ตามคำขอ ตัวจ้างดึงไหมล่ะมึง มามามาขอเปิดเก้าเก้าการันตีแปดก่อนมาจ้างดึงไหมล่ะมึงเอาแมวลายซีซีมาเปิดด้วยกูจะหลุดแมวลายซีซี อี บี เอส หรอ ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสวารานไม่มีใครวะ ลามิ มันอ่านว่าลามิปะใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยการันตีบวกแปดร้อยหนึ่งลุ้นมาดริดครับผมปีกากอยู่ ลาขึ้นเมื่อกี้คือชื่อลาขึ้นเฮ้ยเอลเอ็น เดวให้อมให้เลย นี่เอาไปวิทเชลซีอ่ะเอาไหม ไอวิทมึงเอาว่าตัวเชลซีอ่ะ เอลเอ็นมาทั้งทีเลยนะเว้ยเชี่ยแม่ง ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่เห็น L L ฮะ เอส ที ด้วยไม่รู้ไม่รู้เลยว่ะไม่รู้เลยว่ะจับขึ้นบวกเก้าซะโอ้โหแต่ละคนเลบิกลาบิกเลบิก ใบแรกครับผมลุ้นยูเว่ร้อยสามหกถึงแปดไป พี่ทำคลิปแมวลายยูเว่หน่อยมึงให้กูทำอะไรอะ hard worker อังกฤษ โทโมริโทโมริบวกแปดไอ้สัสโทโมริ โทโมริแดกข้าวไม่แซ่บอ่ะเนี่ยไอสัตว์ผอมเชียโทโมริขัดผิว <laughs> สามแสนมาบวกแปดได้มา มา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  มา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  เฮ้ยไม่ได้ดู อ่ามาอีกแล้ว hard worker มา ผู้ใด ใครวะไม่รู้เลยวะ ประเทศเนี้ย สามแสนร้อยยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ วัตถุดิบให้ใครวะเนี่ยโอเคอยู่โอเคอยู่ ออกแบบนี้คุยกันได้น้องชายไปยาวๆเลยยาวๆเลยถ้ามาแบบนี้ก็คุยกันง่ายหน่อยวะคุยกันคุยกันคล่องคุยกันคล่องแบบนี้คุยกันคล่องสเปนแบ็กไซด์ คุณคือ คุยกันคล่องไหมล่ะมึงกูไม่น่าทักเลยสัตว์ กูได้บัฟแล้วกูได้บัฟบัฟโดนแบนเลยสัตว์เฮ้ยซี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 แปด ฝรั่งเศส วีเอล่าวีเอล่าบวกแปดตัวบวกวิทบวกแปดบวกแปดอ้า
ป่าทับลาน
หัวโคก บวกแปดอ้า
ป่าทับ
อ้า
ป่าทับ
ป่าทับลานนี่ที่อะไรอ่ะอะไร
ใดที่เธอได้พบผู้คนในป่า
พอไล่สัตว์หาเรื่องให้กู ฮะน้องเกียรติอะไรอ่ะ ใช่หรอ กูถามจริงน้องลีเกตอ่ะนะ เฮ้ย บวกแปด แปดจริง เนี่ยทำไมมันมาแปดวะกูเปิดเลย ทำไมวิเอลากูไม่แปดอ่ะโอ้โห อาร์ ที เอ็น มึงยังมึงยังมีหน้าสลอนโผล่มาอีกเหรอวะเพื่อน อิตาลีปีกซ้าย คุณคือ เอลชาลาวีเออ เติมครบ หกพัน นะครับการนี้มีสองใบเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับผมไปใบแรกไป เฮดจีอีกแล้วเมื่อเมื่อกี้กำลังรู้ เติมครบ หกพัน นะครับการนี้มีสองใบเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับผม หกพัน กู เมื่อกี้กูกำลังลุ้นมันเลยสัตว์ไป หกพัน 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 การนี้ หกพัน การนี้ หกพัน hard worker อีกแล้วเอาแปดมาให้กูมา เฮ้ยฝรั่งเศส ฮะ ซี เอ็ม ใครวะ โอ้โหแปดรวยนะเนี่ย แปดร้อยยี่สิบสามอ่ะ rate ของดีมาแล้วครับผมไปร้อยสี่ใบแรกเลยกูไม่ลีลาด้วยไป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 อองลีซีซีไม่เห็นมีนะเห็นแต่เชฟฮะไม่เห็นว่ะ ซีซีการันตีแปด เบลเยียมกลางลุก เดอะบอยไม่มี Fuck you! ซีซีแล้วว่า ซีซีแล้วว่า เดอะบอยมีเขาเอ้ย hard worker การันตีแปดมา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 เอาหน่อยเว้ย ใช่ไป บักเชี่ยนี่อีกแหละ กูเปิดได้มันโคตรบ่อยเลยอะ ไอดีอื่นกูก็เปิดได้แม่ง ใครวะเนี่ยมึงเล่นอเมริกันพายปะเนี่ยมึงอะมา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 อเวนเจอร์แคนอันนี้อเวนเจอร์เฉยไหม ใบแรก ใบละหมื่น เยสบิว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 ใบละหมื่น ซีซีดับเจ็ดสิบ มา ผมขอตอนเพลงเหลือเจ็ดวิสุดท้ายแล้วกันตอนนี้สามสิบสามวิ เชย ตอนนี้ตัวที่ดีที่สุดที่เห็นนะครับน่าจะเป็น มีซีดานกับมัตเทออกแล้วเอโต้ยังไม่เห็น ชาวี่ออกแล้ว เนี่ยหลักๆเมสซี่โดยังไม่ออกซีดานออกแล้วนะเว้ยซีดานมีตัวแรกแล้ว ขอมาดริด ขอให้ผมใช้งานก็ได้ ไป เจ็ดวิสุดท้าย ไปครับผมใบแรกหนึ่งหมื่นบาทรัฐบาลไทย ใครวะฟอรันฟอรัน เออไม่ใช่ ถ้าฟอรันมาอีกตัวทำไงอะ ใช่ไหมประเทศฟอรันใช่ไหมมึงเอาเพื่อนโดมาทำไมกูก็นึกว่าฟอรันไอสัตว์โอ้โหใจมือมือกูสั่นแล้วนะ heart rate กู heart rate กูร้อยเจ็ดแล้วเพื่อน heart rate มามาอะดรีนาลีนกูหลังแล้ว เชี่ยคาวานี่ได้อยู่นะเออฟอรันมัน ซี เอฟ มันเล่นหน้าต่ำไอสัตว์ โอเคโอเคโอเคคาวานี่อยู่คาวานี่อยู่คาวานี่อยู่มา เอาเชลซีมาขายโอเคเอาเวนเจอร์บวกสู้มาอีกรอบนึง ใบสุดท้าย ตีเป็นเงินสองหมื่นแล้วที่เราเปิดมาทั้งหมดนี่คือใบสุดท้ายฟอร์รันเอ้ยไม่ใช่ฟอร์รันคาวานี่มาละหนึ่ง เจ็ดวิสุดท้ายผมจะกดสู้พี่โดเจ็ดรอบเอ้ย เอากี่กี่วิดีวะไอ้อะ กดเลยเจ็ดรอบ สู้หนึ่ง สู้สอง สู้สาม สู้สี่ เย้ยสู้ห้าเชี่ย สู้หก และครั้งสุดท้าย สู้เจ็ด อิตาลี ซี เอ็ม อิตาลี เปื่อย สูตรนี้ได้เหรอวะ สูตรนี้ได้ไหมร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะไอ้เหี้ยสูงสุดมันร้อยยี่สิบแปดมันน้องชาย พังพังพังไอ้สัตว์ ใครบอกกูเกลือครับ เปียโลว่ะเฮ้ย สวยอ่ะร้อยยี่สิบเจ็ดเลยหล่อมอสอีกสักหมื่นเลยไหมล่ะแบบนั้นนะสองล้านเจ็ด สี่ล้านสองสี่ล้านสองตัวบั๊กไม่นับแล้วกันสี่ล้านแปดห้าล้านหนึ่งเป็นห้าล้านสี่บวกเจ็ดบวกหกไม่นับแล้วกัน ห้าล้านสี่บวก เอ็ม อีกล้านล้านสี่ หกล้านแปดทั้งหมดครับผมหกล้านแปดเฮียสองหมื่นหกล้านแปดโอเค ก็ถือว่าโอเค พวกนี้ไม่นับแล้วกันพวกแสนก็อ่ะเอาปะล่ะไอวิทย์เนี่ยตัวมึงชอบอ่ะมึงเอาปะล่ะ